สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมานำเสนอเจ้าคันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับ Vigo สองจุดห้า E Smart Cab นะครับ ปี สองพันสิบ Prerunner ตัวสูงนะครับ วันนี้มากับนิพนธ์ออโต้คาร์มาชัดเจนกันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไงยังไงบ้างนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถมือสองนะครับ ที่เจอแบบว่ารีวิวแบบตรงปกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกทุกซอกทุกมุมนะครับ ทุกจุดไม่มีการหมกเม็ด ไม่มีการโกหกลูกค้าแน่นอนนะครับ ถามว่ารถคันนี้เครื่องดีไหมบอกได้เลยว่าเครื่องดี แอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ ยางอะไหล่เดิมปี สิบ ของมันแท้ของเดิมแท้ยังไม่ลงถึงพื้นดินเลยนะครับ ยางอะไหล่เดิมแท้แน่นอนนะครับด้านท้ายนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายเดิมนะครับ ด้านขวามีการทำมาบ้างนะครับ ด้านขวานี้มีการล่องรอยการทำมานะครับอ่าคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการทำเปลี่ยนแผ่นตัวนี้มานะครับทำตัวนี้มานะครับอ่าส่วนด้านเม็ดอาร์คด้านท้ายนะครับ ก็เดิมแท้เหมือนกันนะครับ เดิมเหมือนกันนะครับ เดิมเดิมแท้นะครับ แต่ตัวนี้มีร่องรอยการทำมานิดหน่อยเองนะครับ ก็เป็นแค่นี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถ เราก็ชัดเจนกับลูกค้าเหมือนกันกับรถทุกๆคันนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกับลูกค้าทุกคันแน่นอนนะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ลูกค้าจะอยู่ไหนของประเทศไทยเราก็สามารถไปส่งถึงหน้าบ้านท่านได้นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ จดเบอร์โทรไว้ก่อนเลยลำดับแรกเลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ หลายคนกลัวโดนหลอกชื่อร้านเต็มๆว่าอะไร หลายคนสงสัยถาม ร้านเต็มๆเราชื่อว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ รถจอดอยู่หน้าร้านมีหน้าร้านจริง ติดถนนใหญ่นะครับ เส้นถนนเส้นมหาสารคามไปอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ คันนี้สวยจริงการันตีได้ โอ้โห ความเงาสะท้อนแสง แสบตาเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องพูดถึงนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทาในเล่มทะเบียนนะครับ รถนะครับเคยเก็บสีมานะครับ ย้ำนะครับ ลูกค้าก็ต้องรับให้ได้เหมือนกันนะครับ ถามว่าสวยไหมสวยเลยไม่ไม่มีตำหนินะครับ กันชนหน้านะครับ วันนี้เดี๋ยวนิพนธ์ออโต้คาร์จะรีวิวให้แบบละเอียดชัดเจนเลยกับสโลแกนเหมือนกันที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้ทุกอย่างนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับ เราขายรถขายความซื่อสัตย์กับลูกค้า เราบอกหมดเราสบายใจนะครับ ลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับ จะให้ดูช่วงล่างห้องเครื่องอะไรต่างๆ ให้ลูกค้าได้ดูกันหมดเลยวันนี้ดูในคลิปเดียว พร้อมกับแจ้งราคาในคลิปนี้เลยนะครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้ไหมต่อรองได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ไกลก็อย่าต่อรองกันเลย เพราะว่าผมต้องไปส่งถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ดูให้จบ นะครับ ดูให้คลิปให้จบแล้วค่อยโทรถามผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก อย่ามีนะครับ เดี๋ยวผมพูดเรื่องตลกให้ฟัง มีลูกค้าบางคน สองร้อย พี่จ่ายก่อน สองร้อย ดาวได้ไหมผมบอก ผมก็งงครับลูกค้าครับ ต้องให้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะจ่าย สองร้อย แล้วมาดาวรถนะครับ มันก็ไม่มีครับ ก็ต้องจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าต้องเข้าใจนะครับนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับกันชนหน้าไม่มีร่องรอยขีดขูดนะครับ มีบ้างเล็กน้อยก็เนี่ยครับนี่เล็กน้อยๆอย่างนี้นะครับ นี่นี่นะครับ ไฟตาหน้าหน้าเดิมแท้นะครับ ตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับ เป็นตัวเดิมของ Smart Cab วี เอ็น Turbo นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ปี สองพันสิบ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ไฟตรงไฟตาไฟตัดหมอกออกครบหมดทุกอย่างนะครับกันชนกันชนหน้านะครับ แก้มด้านขวานะครับ บางๆนะครับ แก้มด้านขวาบางๆนะครับ ฝากระโปรงบางๆนะครับ ไม่มีการเคาะโป๊ะสีมาอะไรให้มันมีรอยแตกงานนะครับ ไม่มีนะครับ คานเสาตัวนี้สีเดิมโรงงานนะครับ คานเสาท่านนี้สีเดิมนะครับ กระจกด้านหน้าไม่มีรอยสะเก็ดก้อนหินนะครับ ไม่มีนะครับ ตัวดั้งจมูกก็ไม่มีร่องรอยขีดขูดนะครับ ขากระจกตัวนี้ก็ไม่มีแน่นนะครับ ไม่มีการหักไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ แก้มด้านนี้บางๆนะครับ บางเหมือนเดิม กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมานะครับ กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมา แต่โครงสร้างยังเป็นตัวเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหมครับ ก็ สวยด้วยนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ก็ด้านบนด้านข้างนะครับ ก็ให้ลองดูนะครับนี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ มาดูว่า กระจกนะครับโครเมียมเหมือนกันนะครับ ตัวล่างไฮลักโลโก้อยู่เหมือนกันนะครับคันนี้ก็สภาพนะครับ กระจกด้านข้างตัวนี้โตโยต้าเดิมแท้นะครับ เดี๋ยวฟิล์มนะครับ ตัวนี้ฟิล์มด้านหน้าจะลอกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมติดฟิล์มด้านหน้าให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ด้านข้างไม่มีร่องรอยขีดขูดนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ด้านข้างไม่มีร่องรอยขีดขูดนะครับ ตัวด้านข้างนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับ เดิมแท้นะครับ ตัวนี้นะนะครับ ด้านข้างนะครับ บันไดข้างมีนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็โอเคนะครับร่องรอยเดิมๆนะครับ สวยๆ สมาร์ทแคปสติ๊กเกอร์ตัวเดิมนะครับ ด้านข้างบางๆนะครับ รอยนะครับ รอยตะเข็บคำเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้โอเคเลยนะนะครับ นี่นะครับ แล้วประตูนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมโครเมียมนะครับ ด้านข้างนะครับล้อแม็กครับเป็นยาง อ่านะครับสองห้าห้าเจ็ดสิบสิบห้านะครับล้อแม็กปัดเงาใหม่เรียบร้อยนะครับคัดเครื่องสวยคัดซีสวยนะครับให้ดูลูกค้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูนะครับมาเรื่อยๆนะครับฝาท้ายนะครับ กันชนท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับกันชนท้ายเปลี่ยนให้ใหม่ฝาครอบไฟท้ายมีนะครับทุกอย่างสวยด้วยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายก็ไม่มีร่องรอยนะครับมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับก็พอบจะมองไม่เห็นนะครับกันชนท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ แล้วก็มาดูนะครับโลโก้อยู่ครบหมดนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยการเจาะทำมาเสริมข้างกระบะนะครับไม่มีนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักไม่มีรอยขีดขูดนะครับด้านท้ายนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะครับตัวนี้ แอล อาร์ เอ ไอ เอ แอล นะครับอยู่เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะฝาท้ายนะครับตัวเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับร่องรอยซิลิโคนตัวเดิมนะครับด้านนี้ เอ อาร์ อยู่ครบหมดนะครับด้านบนมีการทำมาเล็กน้อยนะครับตัวนี้ ส่วนทางด้านข้างนะครับฝาท้ายกระบะฝาท้ายแม็กไลเนอร์ตัวนี้เดิมแท้แน่นอนนะครับทั้งสองข้างเหมือนกันไหมนะครับ ก็เหมือนกันนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาดูนะครับคราวนี้มาด้านข้างบางๆเดิมๆนะครับก็ถือว่าถึงจะทำมานะครับมีร่องรอยการทำมาบ้างเนี่ยสีตัวนี้นะครับมีนิดหน่อยนะครับแค่นี้เองนี่นะครับนี่ตรงนี้นะครับสองสามจุดนะเนี่ยนะครับแค่นั้นครับนอกนั้นก็ไม่มีนะครับไม่มีร่องรอยนะครับก็ถือว่าสภาพเต็มนะครับพอดีใช้งานเลยเล่มนี่นะครับสวยๆนี่ให้ดูนะครับด้านโครงด้านข้างกระจกเดิมแท้นะครับโตโยต้าเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างนะครับโตโยต้านะครับ คานเสานะครับยังโอเคนะครับถือว่าตัวนี้สวยด้วยนะครับคานเสาเดิมตะเข็บด้านข้างเดิมไหมเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้เม็ดอาร์คก็เดิมๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้สภาพเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับเป็น สมาร์ทแคป แคปเปิดได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าแบบนี้เลยนะครับร่องรอยทุกอย่างนะครับก็ถือว่าโอเคนี่รอยเม็ดองเม็ดอาร์คไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตต่างๆเดิมหมดนะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ ตัวนี้เลยนะครับน็อตก็ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับทุกอย่างนะครับสวยด้วยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ประตูด้านข้างเดิมแท้แน่นอนนะครับต่างๆเนี่ยให้เห็นแบบนี้เลยนะครับให้ผมรีวิวแบบชัดเจนกว่านี้ก็คือเพราะลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับหลายๆท่านเราต้องละเอียดยิบนิดนึงนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับเป็นเบาะหุ้มนะครับคอนโซลก็ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับก็โอเคนะครับหัวเกียร์ไม่มีลอกนะครับเครื่องเสียงตัวนี้ตัวเดิมโรงงานโตโยต้าแท้ครับ เอ็ม พี สาม เล่นได้นะครับแผ่น เอ็ม พี สาม นะครับอ่าตัวนี้ยังเล่น ยู เอส บี ไม่ได้นะครับก็ต้อง ไหนนะครับหลังคานะครับสวยงามมากนี่หลังคาก็ถือว่านะครับที่ไว้ใส่แว่นนะครับก็โอเคใส่ได้สวยปกตินะครับ อืมหลังคานะครับดูฟังเสียง นี่นะครับ บางๆเดิมๆนะครับอ่ะ นะครับ เอาแบบชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์เนี่ยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ กระจกโครเนียมนะครับ ด้านข้างไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูห้องเครื่องกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องต่อกันเลยนะครับ ก็ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ถึงรถจะเคยทำสีมาบ้าง แต่รถดูสภาพโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะครับ สวยด้วยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับปึ๊บนะครับ อ่า ห้องเครื่องนะครับ เครื่องแห้งดีสนิทมากนะครับ ห้องเครื่องแห้งดีมากนะครับเห็นไหมมีน้ำมันเครื่องซึมนะครับ ก็ให้ดูเลยนี่น้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับ ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำมันเบรกถือว่ายังใสดีปิ้งอยู่นะครับ อ่า น้ำยาหล่อเย็นใส่เลยด้วยนะครับ ห้องเครื่องไม่มีซึมนะครับ เบรก เอ บี เอส นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวา ไม่มีการขยับน็อตฝากระโปรงมีการขยับบ้างเล็กน้อยนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบไหม อาร์ อยู่ครบนะครับ รอยรอยเม็ดอาร์คด้านหน้านะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ ซุ้มตะเข็บเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำสีมาใหม่ด้านในแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะนะครับ เพราะว่าไม่มีการชนมาแน่นอนด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยกระแทก ไม่มีรอยกันชนแน่นอนนะครับ L อยู่ครบนะครับ อันนี้คานหน้าเดิมแท้สวยๆเลยนะครับ แต่เดิมโรงงานนะครับ คานหน้าซับหน้าตัวล่าง ยังโครงสร้างตัวเดิมนะครับ ซับตัวเดิมนะครับ ไม่มีรอยดุ้งนะครับ คานหน้าตัวเดิมหมายเลขตัวนี้ตรงกับตัวอยู่ที่ใต้เบาะนะครับ ตรงกันเป๊ะเลย ตัวนี้สองห้า สอง สี่ สองเก้าสี่นะครับ สองห้า สองเก้าสี่นะครับ เลขตัวเดิมเลยนะครับกับโรงงาน กองน้ำมันเครื่องสีขาวนะครับ ดูรีวิวดีๆ ตัวนี้เป็นกองน้ำมันเครื่องสีขาว หลังจากที่ผมขายไปแล้ว เดี๋ยวลูกค้ามาดูรีวิวหนึ่งรอบเปลี่ยนเป็นกองน้ำมันเครื่องสีดำเพราะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับ ท่อ จี ที อาร์ ไม่มีการอุดนะครับ ท่อเดิมโรงงานยังอยู่นะครับ ไม่มีการอุดนะครับ น้ำมัน power ยังใสยังแดงอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ มัน power ใสแดงอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบนิ่มๆกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะให้ลูกค้าได้ดูเลยว่าเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ เป็นไงบ้างนะครับ นิ่มมากนะครับ เสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มมากเลยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับ สวยด้วยดังนิ่มด้วยนะครับคันนี้ดูนะครับ ดู ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ คันนี้ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ ผมให้ ดูนะครับนี่ไม่ดันไม่ไอแน่นอนเนี่ย มีไหมไอไหม นะครับ ดูเลยแบบจัดๆนะครับ ให้ดูเลยนะครับ น้ำมันเครื่องยังไม่ได้เปลี่ยนนะสีดำๆนะครับ เห็นไหมดำนะครับ เวลาผมไปส่งรถนะครับ ผมจะพยายามดึงให้ลูกค้าดูว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใสแน่ทุกคันนะครับ ไม่เชื่อถามลูกค้าที่คอมเมนต์เข้ามาดูได้นะครับ ว่ารถกับส่งนี่นิพนธ์ออโต้คาร์ส่งให้เป็นไงบ้างนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นิ่มๆ เป็นไงนะครับควันมีไหม บอกได้เลยคำเดียวแจ่มนะครับสุดยอดนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วครับบอกได้เลยเดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพาเอาขึ้นชมช่วงล่างดีกว่านะครับคันนี้เพื่อตัดสินใจได้เลยว่าช่วงล่างดีไหมน้ำมันเครื่องมีไหลมีซึมมีเยอะไหมช่วงล่างขึ้นลิฟต์เห็นแน่นอนนะครับดูช่วงล่างยังไงก็มองเห็นครับไปดูช่วงล่างกันเลยครับ ก็มาดูช่วงล่างกันเลยนะครับสำหรับ Toyota Vigo Smart Cab นะครับปี สองพันสิบ คันนี้นะครับยางนะครับยางและล้อแม็กนะครับยางดีนะครับล้อแม็กก็สวยปัดเงานะครับเรียบร้อยคานหน้าเดิมแท้นะครับตัวซับคานตัวเดิมแท้โรงงานนะครับอันนี้ไม่มีการพ่นแว็กยังไม่มีการล้างอัดฉีดแบบเอามาลูบให้มันดำขึ้นนะครับไม่มีนะครับให้ลูกค้าได้ดูก่อนเลยว่าอ่าแบบนี้ครับลูกหมากอะไรเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับเดี๋ยวล้างอัดฉีดให้มันเงางามขึ้นนะครับอันนี้ใต้ท้องใต้ท้องไม่เป็นสนิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับคัดซีสวยด้วยไม่มีการพ่นกันสนิมมาก่อนเลยเดิมๆนะครับคัดซีเดิมเลยสีเดิมโรงงานเลยนะครับยังไม่เคยพ่นเลยนะนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับดูห้องเครื่องใต้ท้องใต้ท้องแห้งดีมากนะครับเห็นไหมแท่นกงแท่นเกียร์อะไรต่างๆนะครับดูนะครับแห้งดีมากเลยนะครับทุ่งลงทุ่งล่างถือว่าโอเคเลยนะนะครับแห้งแท่นกงแท่นเกียร์ก็ไม่มีซึมนะครับเห็นไหมนะครับยังไม่มีการถอดซ่อมอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างยังคงสภาพเดิมนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คด้านข้างเดิมแท้แน่นอนนะครับทั้งสองฝั่งไหมนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเห็นไหมปึ๊บนะครับตัวนี้ตะเข็บเดิมแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมให้อาจจะเวียนหัวเนื่องจากเอากล้องไปหมุนไปหมุนมานะครับด้านล่างนะครับคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอนหมายเลขคัสซีจะอยู่ด้านนี้นะครับฝั่งทางด้านนี้นะครับก็อยู่นี่นะครับเห็นไหม นะครับเดิมๆนะครับคัสซีก็สวยด้วยนะครับนี่คัสซีตัวเดิมแท้แน่นะครับนี่ ไม่เป็นสนิมไม่ผุแน่นอนด้านตัวนี้เคยทำสีมานะก็หนานะครับตัวนี้ก็เคยเปลี่ยนออกมานะครับทำมานะครับตัวนี้นะครับแต่ไม่มีการชนด้านท้ายแน่นอนนะครับด้านท้ายเดิมแท้แน่นอนไม่มีการชนแน่นอนนะครับถึงว่าด้านข้างจะเคยทำมาก็แต่ด้านท้ายเดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมแท้แน่นอนเลยทุกอย่างนะครับฝาทองฝาท้ายไม่มีการชนท้ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะ นะครับเดิมเดิมใสๆเลยนะครับยางอะไหล่ปี สองพันสิบ เดิมโรงงานแท้นะครับลูกบูทหูลงหูแหนบโอเคนะครับยางด้านหลังดีสี่เส้นนะครับ เฟืองทงเฟืองท้ายด้านท้ายไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้การันตีได้นะครับรถข้างบนอันนี้ยังไม่มีการพ่นกันสนิมให้ลูกค้านะครับอันนี้คือเรามาให้เห็นแบบสภาพเดิมๆกันเลยว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับเอาแบบเดิมๆให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยแบบนี้เลยชัดๆนะครับ เราก็ให้ลูกค้าได้ดูแบบนี้เลยแบบชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับนี่เห็นไหมครับ ก็ต้องเอาแบบชัดเจนแบบนี้เลยให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าคัสซีสวยจริงนะครับได้ทงใต้ท้องเอาแบบสวยจริงแท้แน่นอนนะครับกากบาทตัวนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวเปลี่ยนออกให้นะครับก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับเปลี่ยนให้ตัวนี้ไม่ดีเช็คแล้วนะครับตัวนี้โอเคสภาพดีนะครับตัวนี้ก็สภาพดีนะครับก็โอเคเลยเดี๋ยวเราอันไหนไม่ดีเราเช็คดูให้กับลูกค้านะครับอันนี้กับเป็นสโลแกนกับทางร้านนิพนธ์ออโต้คาร์อยู่แล้วนะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้เครื่องแห้งๆนะครับคานหน้าเดิมๆซับหน้าเดิมๆแท้แน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยการทะเลถลายลงข้างถนนข้างทางแน่นอนครับอ่าโอเคครับสำหรับคันนี้นะ ลงกันมาจากลิฟต์ได้เลยครับ ก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับดูแล้วนะครับช่วงล่างห้องเครื่องนะครับต่างๆนะครับรีวิวให้ดูแบบชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Vigo Smart Cab นะครับคันนี้ปี สองพันสิบ นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับราคานะครับแคปเปิดได้นะครับแคปเปิดได้ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับอันนี้แคปเปิดได้นะครับคันนี้แคปเปิดได้นี่นะครับ นี่นะครับแคปเปิดได้นะครับ ลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับโทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับคันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเริ่มต้นที่ดาว สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ ผมก็รีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับทั้งช่วงล่างห้องเครื่องภายนอกภายในอะไรต่างๆผมบอกลูกค้าหมดแล้วนะครับไม่รู้จะบอกตรงไหนแล้วนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็อยากเข้ามาชมรถก็เข้ามาได้ที่จังจังหวัดมหาสารคามนะครับถนนสารคามไปอำเภอโกสุมพิสัยนะครับอยู่แถวแถวโรงงานน้ำตาลวังขนายนะครับแถวโรงงานน้ำตาลวังขนายลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาก่อนนะครับโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาที่นิพนธ์ออโต้คาร์เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งก็ได้ทั่วไทยนะครับ ติดเครดิตติด บี แอล ออกได้ไหม มีนะครับ มีมีไฟแนนซ์รองรับ แต่ลูกค้าต้องดาวน์เยอะหน่อย แล้วไปตามเงื่อนไขธนาคารนะครับ สำหรับลูกค้าเครดิตดี เอ เอ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ คันนี้นะครับย้ำราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มพร้อมโอนบริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ สนใจโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ไม่รู้จะบอกอธิบายตรงไหนอีกแล้วนะครับ มันหมดที่จะบอกแล้วว่าคันนี้รีวิวให้ดูหมดแล้วบอกทุกซอกทุกมุมทุกจุดแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่านิพนธ์ออโต้คาร์จะรีวิวคันไหนนะครับ กดติดตามไว้ได้เลย ถ้าใครดูรถมือสองไม่เป็นดูนิพนธ์ออโต้คาร์ดูรถมือสองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกได้เลย คุณจะดูรถมือสองออกทันทีว่า รถคันไหนดีไม่ดีเดิมไม่เดิม เราดูรู้นะครับ ดูไปนานๆนะครับ ดูไปนานๆศึกษาไปก่อนนะครับ ยังไงนิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับลูกค้าทำไมไม่รีวิวให้เห็นหน้าเห็นตาเหมือนคนอื่นบ้าง ย้ำนะครับ ไม่มีคนจับกล้องให้นะครับ ไม่มีการแบบว่าตัดต่อคลิปอะไรต่างๆ รีวิวโดยชัดเจน ถ้าอยากเห็นหน้าตานิพนธ์เวลาผมไปส่งมอบรถผมออกกล้องแน่นอนนะครับ คันนี้บางทีเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าจะเห็นหน้าตาวิดีโอคอลคุยเข้ามาได้นะครับ ก็คงไม่ได้ ก็หน้าตาขี้เหร่เลยไม่อยากให้ใครเห็นนะครับ ก็เป็นแบบนั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรหาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ